สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิด ราศีสิงห์และลัคนาสิงห์สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับการต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ไอ ดี มาที่ believer369 ตรงท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องแล้วก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิปตรง description แอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ แล้วก็อธิบายนะครับ พื้นวาสนากำเนิดด้านของความรัก เนื้อคู่หุ้นส่วนในดวงชะตา ซึ่งมันจะเป็นแพ็กเกจอ่าแพ็กเกจรวมนะครับ หมายความว่า คลิปนี้มันจะเป็นภพ ภพหนึ่งที่กล่าวถึงความรักความสัมพันธ์ คู่ครองและรวมถึงเนื้อคู่ แล้วก็จะไปเกี่ยวข้องอีกอย่างหนึ่งที่เป็นหุ้นส่วนที่มันเป็นของแถมนะครับ คือมันเป็นแพ็กเกจรวมที่มีหุ้นส่วนอยู่ในจุดเดียวกัน เพราะบางคนอาจจะละเลยไงว่าแบบเออเราพูดแต่เรื่องเนื้อคู่ เจอแต่เรื่องเนื้อคู่ แต่เราละเลยเรื่องหุ้นส่วนไปทั้งที่มันเป็นจุดเดียวกัน ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องรู้เอาไว้ด้วยนั่นเองนะครับ เพราะว่า เอ่อภพภพเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับคู่ทั้งหมด คำว่าคู่ที่เนี่ยหมายถึงคู่ครองหุ้นส่วน หุ้นส่วนนี่คือคู่สัญญานะครับ แล้วก็เป็นเอ่อคู่กรณี แล้วก็คู่ศัตรูได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังและเรียนรู้กันเลยในคลิปนี้ครับสำหรับคนราศีสิงห์และลัคนาสิงห์จุดกำเนิดตนุราศีสิงห์อยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ได้ทั้งราศีและลัคนาใช้จุดเดียวกันครับตนุราศีสิงห์อยู่ตรงนี้หรือบอกไปว่าเดี๋ยวจะไปเกี่ยวข้องกับวาเลนไทน์ในช่วงท้ายๆหมายถึงช่วงวาเลนไทน์นะครับไม่ใช่วันวาเลนไทน์ช่วงวาเลนไทน์ให้นะครับในช่วงท้ายคลิปนั่นเองที่เรามาเริ่มต้นกันที่ จุดเริ่มต้นของตัวเองอยู่ตรงนี้นับไปเจ็ดราศีจะอยู่ในตำแหน่งของคู่ครองครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับพูดง่ายๆว่าเป็นราศีตรงกันข้ามคือราศีกุมนะครับเราจะไล่ในทางโหราศาสตร์ว่าตนุกนุภาสาชาพันธุปุตตะอริปตนินะครับ ก็เป็นราศีกุมแต่ตามจริงโหราศาสตร์เขาดูง่ายกว่านั้นเขาจะรู้แล้วว่าราศีตรงกันข้ามคือคู่ครองก็คือดูที่ตรงนี้เป๊ะเลยไม่ต้องไปดูนั่งไล่เนาะอ่าแต่นี่คือไล่ให้ดูสำหรับคนที่ไม่ได้เรียนเนาะจะได้เข้าใจว่าอยู่ที่ภพที่เจ็ดนะครับ ทีนี้ปัตตนิเนี่ยมันหมายถึงคู่ทั้งหมดที่ที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้คือคู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญาคู่กรณีคู่ค้านะครับแล้วก็ คู่กรณีคู่กรณีด้วยเนาะต้องระมัดระวัง ถ้า ปัตตนิดีจะเป็นคู่ครองที่ดีจะเป็นหุ้นส่วนที่ทำให้เราเจริญงอกหมายถึงว่า เป็นการแชร์ลิงหมายถึงว่าเธอออกครึ่งนึงฉันออกครึ่งนึงอาทำธุรกิจร่วมกันแล้วเจริญเติบโตก้าวหน้าไปด้วยกันอันนี้คือข้อดีแต่ข้อเสียคือมีหุ้นส่วนหุ้นส่วนโกงนะครับมีโดนหลอกโดนโกงนะครับเนื้อคู่นี้ก็ได้คู่เวรคู่กรรมมา หรือ คู่กรณีเกิดขึ้นเป็นคู่ศัตรูอะไรเงี้ยคู่ครองเป็นคู่ศัตรูก็มีเรียกว่าคู่เวรคู่กรรมนะครับดังนั้นเนี่ยเราจะมาพูดทั้งหมดเนี้ย แต่เราต้องดูก่อนว่าตัวเองนิสัยยังไงและคู่ครองมีนิสัยแบบไหนนะครับอันดับแรกหลายคนจะคิดว่า อาจารย์คู่หนูไม่ได้เกิดราศีสิงห์ไม่เกี่ยวนะครับคืออย่างนี้ฟังก่อนนะเอ่อไม่ว่าคู่ครองของคุณจะเกิดราศีหรือลัคนาใดก็ตาม แต่จะมีลักษณะราศีกุมเนี่ยครับครึ่งหนึ่งเรียกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะต้องมีนิสัยเป็นราศีกุมครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งจะเป็นราศีที่เขาเกิดในดวงชะตาของเราดาวราหูเป็นเจ้าเรือนดังนั้นเนี่ยจะต้องมีความเป็นราหูอยู่ครึ่งหนึ่งส่วนดาวราหูไปสถิตในดวงของเราของเรานะครับคนเดียว อยู่ที่ไหนก็ตามไปดูจะเป็นชาวราศีนั้นตาม อีกครึ่งหนึ่งเนาะอ่ะอันนี้คือคนละครึ่งเนาะทีนี้ เอ่อ ถ้าเป็นคนจริงๆอ่ะหมายถึงว่าเรารู้ว่าลัคนาของคู่เราอ่ะเป็นลัคนาอะไรแต่นิสัยก็จะเป็นกลุ่มเหมือนกันแล้วก็บวกลัคนาเขาไปด้วยเข้าใจไหมครับก็จะเป็นครึ่งๆเหมือนกันเนาะ พอเข้าใจเนาะอ่านะครับก็คือเอา กลุ่มบวกกับ เอ่อลัคนาของเขาเองนะครับ แล้วก็ถ้าเราดูในดวงชะตาว่าเนื้อคู่เราเป็นยังไงเราจะเจอคู่แบบไหน อ่าอะไรยังไงให้ดูที่พื้นดวงของเราเนี่ยหมายเขาหมายถึงดวงเกิดของเราเนี่ยให้เราอ่ะเอากลุ่มเนี่ยบวกกับดาวราหูอยู่ที่ไหนไปบวกกับราศีนั้นที่ราหูไปตกเนาะก็คือบวกกันนิสัยจะเป็นสองราศีนั้นเข้าใจนะครับ พอเข้าใจ concept นะ ทีนี้เรามาดูนิสัยของเราก่อน คนสิงห์เนี่ยคือดาวอาทิตย์เป็นดาวประจำตัวจำไว้นะครับอาทิตย์ไม่ใช่ตัวตนของเราเราคือตัวตนของเราคือกายหยาบที่เรา เราสัมผัสได้ตัวตนของเราเนี่ยเราจับรูปคำตัวเราได้เนี่ยนั่นแหละนั่นคือตัวเราไม่ใช่ดวงอาทิตย์อย่าคิดว่าตัวเองเป็นอาทิตย์นะครับ อาทิตย์คือ รูปลักษณ์รูปหนึ่งที่ทำให้เราเห็นเขาเรียกว่าเงาสะท้อนหรือกระจกสะท้อนตัวเราเพราะว่านิสัยของอาทิตย์เนี่ยตามจริงถ้าเรามองอาทิตย์เราไม่รู้อะไรหรอกว่านิสัยอาทิตย์คืออะไรเนาะแต่เราอนุมานได้ว่าอาทิตย์เนี่ยขึ้นตกเป็นเวลามันคือรูทีนหมายความว่า ทำอะไรประจำนะครับคือราศีสิงห์เป็นคนที่สม่ำเสมอทำอะไรจริงจังสม่ำเสมอเป็นคนที่แบบเสมอต้นเสมอปลายนะครับทำอะไรก็แพทเทิร์นเดิมๆซ้ำๆนะครับคือเป็นคนที่แบบว่าคือเรียกว่ามุ่งมั่นนะครับเป็นคนมุ่งมั่นหมายถึงตั้งเป้าแล้วไปถึงจุดนั้นก็แค่นั้นคล้ายๆธนูครับเพราะเป็นราศีธาตุไฟพวกราศีธาตุไฟเนี่ยมีจุดมุ่งหมายครับแล้วก็ไปถึงจุดนั้นโกไปถึงจุดนั้นให้ได้ตามจุด ที่เรา mark เอาไว้แล้วเราคิดวาดฝันเอาไว้ก็จะเดินตามนั้นเนาะนี่คือคำว่าพวกธาตุไฟนะครับ มันจะมีความสัมพันธ์กันแต่ไม่มันคนละแบบนะต้องบอกไว้ก่อนว่ามันคนละแบบเพราะมันคนละราศีไงเนาะมันจะมีตัวแบ่งเยอะแยะนะครับในทางโหราศาสตร์แต่เราไม่จำเป็นต้องรู้เดี๋ยวมันจะงงเอาแค่นุ้ยก่อนเอาแค่ตัวเองให้รู้ก่อนตัวเองเป็นใครนิสัยยังไงมีพื้นฐานยังไงคิดยังไงทำยังไงเนาะอ่ะทีนี้มีอีโก้เยอะเพราะอาทิตย์เนี่ยมันคือจุดศูนย์กลางของจักรวาลคนสิงห์เนี่ยมักจะให้คนอื่นโคจรรอบตัวเองนะครับไม่ได้หมายถึงทุกคนนะต้องเข้าใจว่าไม่ใช่ทุกคนแต่ส่วนใหญ่ นิสัยเหมือนอาทิตย์นั่นแหละก็คืออย่างที่ผมบอกว่ามองอาทิตย์เหมือนมองกระจกเนี่ยเออส่องกระจกอ่ะนั่นแหละ นิสัยก็จะเหมือนกันก็คือเป็นคนที่ชอบให้คนอื่นเนี่ยมารายล้อมตัวเองหมายถึงเป็นผู้นำหมายถึงฉันชอบสั่งชอบบัญชาอ่าบัญชาการเป็นคนที่บงการอะไรแบบนี้ครับแล้วก็เออเป็นคนที่ชอบคือหมายถึงเป็นหัวหน้านั่นแหละพูดง่ายๆก็คือชอบสั่งชอบ เอ่อบอกชอบให้ทำคือเหมือนกับว่าตัวเองอาจจะไม่ทำเองนะแต่สั่งให้ทำอะไรเงี้ยคือติดนิสัยว่าสั่งคนอื่นนะให้ทำแต่ไม่ใช่ทุกคนนะต้องบอกไว้ก่อนอยู่ที่ตำแหน่งของอาทิตย์ในดวงชะตาว่าอาทิตย์อยู่ที่ไหน คือคนเป็นสิ่งที่ผมพูดเนี่ยทั้งหมดจะเป็นเหมือนกันหมดแต่ความเข้มข้นความเอ่อเยอะมันจะมากแค่ไหนเนี่ยมันอยู่ที่ตำแหน่งของอาทิตย์ถ้าตำแหน่งเด่นมากเช่นคนเกิดราศีสิงห์เนี่ยโอ้โหอีโก้เต็มที่แล้วก็เป็นคนที่แบบ เอ่อเก่ง perform ดีแต่ก็ชอบคือโปรไฟล์ดีแล้วก็มักจะทำให้ตัวเองต้องโปรไฟล์ดีด้วยแล้วก็จะ สั่ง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 อย่างเดียวเลยนะครับคือจะเป็นคนประเภทนี้แต่คนที่อาทิตย์ด้อยจะอ่อนน้อมถ่อมตนลงมาจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบ เอ่อ ไม่ค่อยมีอีโก้มากแต่ก็มีอยู่ดีนะแต่มีน้อยลงนะครับเพราะยังไงอาทิตย์กำเนิดเดิมเนี่ยมันหมายความว่า ลัคนาที่เราเป็นสถิตเนี่ยมันก็จะเป็นตัวตนของเราอยู่แล้วแต่ว่ามันจะมากหรือมันจะน้อยอยู่ที่ตำแหน่งของดาวอาทิตย์ที่อยู่ในพื้นดวงเนาะก็จะมีความเข้มข้นคำว่าในความเข้มข้นของอาทิตย์เนี่ย ยึดมามากแค่ไหนนะครับคน สิงห์เนี่ยเป็นคนยึดติดในอัตตาตัวตนหมายถึงว่ามองอะไรก็ตามจะต้องมองตัวเองก่อน จะต้องเข้าศูนย์กลางตัวเองก่อนเสมอ คิดอะไรก็เขาเรียกว่า อ่าอันนี้ไม่ได้เชิงด่าหรือตำหนิอะไรนะครับแต่ประมาณว่าเหมือนกับเราเห็นแก่ตัวหมายความว่าคิดอะไรก็จะเอื้อตัวเองก่อนแล้วค่อยกระจายออกไปแต่คนสิงห์เนี่ยเป็นอย่างหนึ่งที่เป็นคนที่ใจบุญนะครับเป็นคนใจบุญเป็นคนชอบช่วยเหลือผู้อื่นเพราะว่าอาจจะมีหวังผลตอบแทนคือได้หน้าได้ตาเพราะคนสิงห์ชอบชื่อเสียงนั่นเองนะครับไม่ใช่ทุกคนนะอันนี้พูดโดยรวมนะครับหมายถึงว่าอาจจะมากหรือจะน้อยก็ว่ากันไปแต่ต้องเป็นลักษณะนี้นะครับ ทีนี้ เอ่อทีนี้ตัวตนเรารู้ประมาณนี้ก่อนอ่ะนะครับก็คือเป็นคนที่แบบว่าทุกอย่างต้องฉันก่อนนะเออนั่นแหละเข้าศูนย์กลางก่อนแล้วค่อยกระจายออกไปนะครับได้ก็ต้องได้ฉันก่อนแล้วฉันถึงให้คนอื่นต่อนะครับเป็นลักษณะนี้ส่วนกุมอะครับเป็นราศีราหูเนาะหมายความว่า เออเขาเป็น เงาเป็นเบื้องหลังคือคนสิงห์เป็นผู้นำเป็นข้างหน้าและเป็นคนที่ไม่ชอบให้ใครมานำฉันฉันจะต้องนำเธออะไรประมาณนี้คือเป็นคนมี อีโก้และอัตตาหมายถึงว่าฉันก่อนเสมอเนาะฉันก็ต้องอยู่ข้างหน้าเธอต้องไปอยู่ข้างหลังเธอไปอยู่ข้างหน้าไม่ได้เรียกฉันน้องไม่ได้ต้องเรียกฉันพี่อย่างเงี้ยครับคนสิงห์จะต้องเป็นแบบนี้เนาะแต่คนกุมอะครับมันถ้าดาวอาทิตย์เด่นในดวงชะตาอันเนี้ยเหมือนเสือสองตัวอยู่ในถ้ำเดียวกันก็คือพูดง่ายๆว่าไฟกันเต็มที่เลยดังนั้นเนี่ยคนสิงห์ไม่ควรเลือกคนที่ที่เป็น คู่ที่มีอาทิตย์เด่นจำไว้นะครับเปิดดวงชะตาดูเลยนะคู่เราเนี่ยอาทิตย์เด่นหรือไม่ถ้าอาทิตย์เด่นอาทิตย์มีตำแหน่งเนี่ยอย่าไปเลือกเพราะว่ามันจะเด่นแข่งกับเราแล้วเราก็จะแบบมันคือมันเหมือนกับมันกัดกันตายเลยอ่ะเข้าใจป่ะครับเหมือนเสือสองตัวอยู่ในถ้ำเดียวกันก็ข่มกันเต็มที่ไม่มีใครยอมใครดังนั้นเนี่ยเราควรจะหาคนที่อาทิตย์ด้อยในดวงชะตาเพื่อเขาจะได้ยอมเรานะครับ อันนี้ไม่ได้หมายถึงว่าให้เราไปมีอีโก้ตรงนั้นนะครับแต่ว่ามันทำให้เราสามารถอยู่รอดปลอดภัยได้หมายถึงว่าอยู่คบกันไปได้นานนะครับแต่ไม่งั้นเนี่ยมันก็จะเถียงกันทะเลาะกันนั่นแหละครับ เออเราเห็นตอนแรกเราไม่รู้หรอกบางคนอาจจะคิดว่าแต่ว่าคนคนนี้ก็ดีนะอย่างนู้นอย่างนี้เราอาจจะคิดไปเองเพราะว่า ดวงชะตามันดูได้ตั้งแต่เกิดยันตายหมายถึงว่าเรารู้นิสัยเขาทั้งหมดแล้ว แต่เราอะประเมินคนเนี่ยได้แค่ช่วงชีวิตหนึ่งเท่านั้นที่เราเห็นเขาในสายตาแต่ในสิ่งที่เราไม่เคยเห็นในสายตาเนี่ยดวงชะตาอ่านได้แต่เราอ่านไม่ได้เช่นความลับเขามีอะไรไม่ได้หมายถึงรู้ทุกเรื่องนะครับแต่หมายถึงว่าในความลับของเขาอะดูภพวินาศเนี่ยของทุกคนมันจะมีภพวินาศหมดดังนั้นเราจะดูได้เลยว่าเขามีความลับประเภทไหนยังไงพอตีความได้แต่ไม่รู้ลึกหรอกครับไม่ต้องกลัวว่าโหราศาสตร์จะรู้ลึกรู้ว่าคุณทำอะไรยังไงขนาดนั้นไม่รู้หรอกนะครับเพราะเราไม่มีทางไหนแต่บางทีอาจจะพูดแล้วมันไปตรงพอดีก็ได้หรืออาจจะแบบเฉียดเฉยๆแต่ไม่ถูกอย่างเงี้ยก็ได้ครับดังนั้นเนี่ยเราก็แค่รู้แบบเฉียดๆเนาะอ่ะให้รู้ประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยเอ่อเราควรจะต้องรู้ลักษณะนี้เอาไว้ทีนี้พอขั้วต้องยอมเราก็คือราหูมันเป็นเงาไงดังนั้นก็หมายถึงการยอมการอยู่ข้างหลังการ support นะครับการช่วยเหลือเราคือคนสิงห์เนี่ย ไม่ต้องหาคนที่มา support เราหรอกหาคนที่ตามเราหมายความว่าให้กำลังใจคอย support อยู่ข้างหลังเกื้อกูลเล็กๆน้อยๆนะครับเพราะคนสิงห์เนี่ยเป็นคนมีมีหน้ามีตาไม่มีใคร ชอบให้คนอื่นมาแบบช่วยเหลือฉันหรอกฉันช่วยเหลือตัวเองได้ เพราะมีอีโก้นะครับฉันทำได้ด้วยตัวเองฉันดีได้ด้วยตัวเองอะไรเงี้ยคือเป็นคนที่ปกป้องคนอื่นมากกว่ามันผู้นำอะครับปกป้องลูกน้อง แต่ลูกน้องไม่ต้องมาปกป้องฉันอย่างเงี้ยครับแต่แค่เอื้อบางอย่างให้ฉันก็พออย่างเงี้ยเหมือนกับคอยถือหางฉันก็พออะไรประมาณเนี้ยแต่ไม่ต้องไม่ต้องมาแบบช่วยเหลืออะไรขนาดนั้นอะไรทำนองเนี้ยครับคือเขาเพราะว่ามีอีโก้มากนี่แหละเป็นลักษณะนี้เนาะดังนั้นเนี่ยก็เลือกคนที่มันอ่อนกว่าเราถ้า แล้วจะอยู่ได้ยาวนานยกเว้นเราอ่อนนะถ้าคนสิงห์เนี่ยเป็นดาวอาทิตย์อยู่ในตำแหน่งอ่อนมากเลยเป็นนิดเป็นประอย่างเงี้ยควรจะเลือก เอ่อถามว่าต้องเลือกอาทิตย์เด่นไหม อันเนี้ยก็ไม่แน่ไม่ไม่จำเป็นครับไม่จำเป็นต้องเลือกอาทิตย์เด่นก็ได้หมายถึงว่าอ่อนเหมือนกันก็ได้ แต่จะเลือกเด่นกว่าก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่า ผู้หญิงที่เป็นราศีสิงห์เนี่ยต้องเข้าใจหน่อยนะ คุณไม่ใช่เป็นราศีอาภัพรักก็จริงแต่มันเหมือนอาภัพรักนะครับคือคนสิงห์ที่เป็นผู้หญิงเท่านั้นนะครับผู้ชายไม่เป็นไรเพราะว่าผู้ชายเป็นคือค่านิยมของคนไทยเราสมัยนี้นะก็ยังเป็นผู้ชายที่เป็นผู้นำอยู่ดีเนาะเขาเรียกว่าหัวหน้าครอบครัว ก็ยังเป็นผู้ชายอยู่ ถ้าใครยังมีความคิดแบบนี้อยู่ก็หมายความว่าเอ่ออันนี้ก็ก็ผู้หญิงก็จะต้อง เสียเปรียบหน่อยนึงถ้าเป็นสิงห์เพราะว่าผู้หญิงเนี่ยถ้าเป็นผู้นำมากๆเนี่ยครับเป็น working woman อย่างเงี้ยเอ่อผู้ชายจะไม่ค่อยชอบเพราะว่า ถ้าฉันแต่งงานกับเธอเธอจะมานำชีวิตฉันผู้ชายไม่ชอบนะนิสัยผู้ชายไม่ชอบให้ผู้หญิงมากดผู้ชาย มากดฉันไม่ชอบคือนิสัยของผู้ชายเป็นแบบนี้มีอีโก้คือด้วยด้วยการปลูกฝังค่านิยมมาตั้งแต่โบราณว่าผู้ชายเป็นช้างเท้าหน้านะแล้วก็อะไรก็เอื้อให้แต่ผู้ชายเนี่ยนะครับผู้หญิงเนี่ยเป็นรองมามาตลอดจนมายุคนี้ค่อยมาเรียกร้องกันเนี่ยนะครับ มันทำให้ผู้ชายมีอีโก้มากดังนั้นเนี่ยผู้ชายก็จะไม่ยอมมีไม่กี่คนหรอกครับที่จะยอมผู้หญิงมากหมายถึงว่าฉันรักเธอมากฉันยอมทุกอย่างอันนี้ก็มีแต่น้อยส่วนใหญ่ผู้ชายจะมีอีโก้ทั้งนั้นนะดังนั้นเนี่ยเอ่อถ้าเป็นผู้หญิงที่เป็นสิงห์เนี่ยก็จะแล้วอาทิตย์เด่นในดวงชะตาเนี่ยแล้วเก่งอ่ะผู้ชายไม่ชอบเพราะว่าเหมือนกับว่าจะโดนดูถูกโดนนินทาว่าแบบเกาะเมียกินเกาะอะไรเงี้ยคือมันจะมีลักษณะเนี้ยเกิดขึ้นดังนั้นเราก็ต้องระมัดระวังตรงจุดนี้เอาไว้สำหรับผู้หญิงที่มีอาทิตย์เด่นและเป็นคนที่เก่งนะครับเก่งเกินไปก็ไม่ดีนะครับเหมือนกับเขาบอกว่าฉลาดเกินไปก็ไม่ดี ต้องทำตัวให้โง่เข้าไว้บ้างในบางกรณีไม่ใช่ว่าเก่งตลอดหรือแสดงตัวตนตลอดเวลามันคือเพศภัยครับสิงห์เนี่ยบอกไว้ก่อนนะชอบเด่นชอบปังเนี่ยไม่เป็นไรแต่ให้รู้จักกาลเทศะนิดนึงเพราะว่าถ้าคุณเด่นผิดที่ผิดเวลาคุณก็จะโดน อืมเขาเรียกอะไรอ่ะ โดนโดนเพศภัยได้อ่ะพูดประมาณนี้นะครับระมัดระวังเอาไว้มากๆสำหรับคนที่มีอาทิตย์เด่นในดวงชะตานะครับถ้าคนอาทิตย์ด้อยไม่เป็นไรไม่มีปัญหาเพราะว่าเขาทำอะไรไม่เสี่ยงอยู่แล้วแต่คนที่มีอาทิตย์โดดเด่นเนี่ยมักจะทำตัวเด่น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 พอเด่นก็มีภัยตามมาเป็นเงาตามตัวเหมือนกับภพวินาศนี่แหละนะครับต้องระมัดระวังเนาะอ่ะประมาณนี้ทีนี้เรื่องของความรักก็เนี่ยประมาณเนี้ยนะครับ อ่ะอีกหนึ่งนาทีจะหมดเวลาที่เรามาเข้าของวาเลนไทน์บ้างนะครับไอ้จะเป็นแค่ภาพรวมแบบคร่าวๆเท่านั้นนะไม่ได้อะไรมากมายเนาะเพราะว่าเราพยากรณ์เดือนกุมภาพันธ์ไปแล้วเนาะแต่ว่าอันนี้เป็นคลิปพิเศษให้ ช่วงกุมภาพันธ์เนี่ยจะมีดาวราหูอยู่ในเรือนมรณะซึ่งเป็นเรือนปัตตนิปัตตนิมรณะแปลว่าปัญหาเรื่องของคู่ครองเนี่ยมันนมนานแล้วล่ะปีครึ่งนะครับกำลังจะครบปีครึ่งแล้วเดือนพฤษภาคมนี้นะครับประมาณปีกว่าๆนิดๆนะครับจะถึงปีครึ่งแล้วในเดือนพฤษภาคม อ่าปัตตนิมรณะก็คือนำความเสียหายมาสู่เราหรือมีการพลัดพรากผิดหวังนะครับอยู่บ่อยครั้ง ก็ไม่ต้องคาดหวังในตอนนี้เรื่องของความรักพูดง่ายๆว่าไป lucky in game ดีกว่าอย่ามายุ่งกับ lucky in love มันไม่ lucky in love ในตอนนี้นะครับจนถึงพฤษภาคมเป็นต้นไปถึงจะเริ่ม lucky in love มากขึ้นนะครับเพราะว่าปัตตานีจะไปสุภะมัน อ่าไม่ใช่ขออภัยปัตตานีมาเป็นเกษตรเพราะมาทางนี้นะครับก็จะดีขึ้นแล้วนะครับแต่ว่ามันเล็งลัคนาก็เป็นพิธิบัติดวงแตกอยู่ดีก็หมายความว่า เอ่อเดี๋ยวค่อยไปว่ากันในอนาคตข้างหน้าแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่โอเคเลยไม่ดีเลยนะครับแล้วดาวเสาร์เองก็ยังเล็งรักอยู่ด้วยมาจากเรือนอริมาสร้างปัญหาให้กับเรือนปัตตนิอีกรอบนะคนสิงห์จะค่อนข้างโดนชอกช้ำตอนนี้ชอกช้ำเพราะเสาร์เล็งรักเนี่ยเรียกว่าชอกช้ำเรื่องความรักหมายความว่าเราอย่าเพิ่งไปยุ่งอะไรมากกับความรักพยายามประคับประคองให้ดีที่สุดก็พอและอย่าไปคาดหวังจะไปอะไรใดๆเพราะคุณจะเหนื่อยเปล่าเหนื่อยฟรีมันจะมีแต่ความทุกข์และความกังวลเพราะดาวเสาร์มันคือความทุกข์ความกังวลที่เล็งอยู่เดี๋ยวดาวเสาร์ออกไปในเดือนพฤษภาคมนับเข้าดาวถอยหลังเลยครับ ทุกอย่างก็เริ่มคลี่คลายลงนะครับเดี๋ยวจะดีขึ้นพูดได้ซับซอบง่ายๆแล้วก็ เอ่อเขาเรียกว่าอะไร สปอยนิดนึงว่าจะดีขึ้นนะครับทีนี้ วาเลนไทน์มันจะมีราหูกับศุกร์กุมกันอยู่ในเดือนมรณะซึ่งมาจากดาวคู่แปลว่าจับตามองคู่ดีๆเพราะอาจจะมีรักซ้อนรักสามเศร้าเกิดขึ้นได้ แต่อย่าไปกระตกกระตากใดๆเกิดขึ้นเพราะ มันไม่ได้ช่วยอะไรคุณแต่มันจะทำให้ชีวิตคู่ของคุณเนี่ยพังทลายลงมาที่ผมพูดเนี่ยเป็นดาบสองคมนะครับหมายความว่าผมพูดเนี่ยให้พวกคุณไปดูไปสืบไป พิจารณาไประแวดระวังเพราะผมไม่อยากให้ใครโดนสวมเขาแต่ไม่ได้บอกว่ามันจะเกิดขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ และไม่ได้บอกว่าจะเกิดขึ้นกับใครแต่ว่ามันมีดาวที่เอตุตุทำแม่งทำแม่งนะอ่ะให้ดูไว้ให้เอ่อคอยสังเกตเอาไว้คอยจับตาเอาไว้เท่านั้นนะครับใช่ไม่ใช่ก็ไปหากันเอาเองไปดูกันเอาเองเพราะว่าเราเห็นแบบนี้แต่ไม่ได้บอกการันตีว่าจะต้องเกิดขึ้นทุกคนไม่ใช่มันจะไม่เกิดขึ้นทุกคนครับ เพราะว่าคนบางคนใจแข็ง ยังรักเราอยู่ยังเข้มแข็งกับความรักของเราแต่คนบางคนก็อาจจะเผลอไผลไปกับกาลเวลา ก็เป็นไปได้ก็ ระวังนิดหนึ่งเนาะอย่าไปทำเรื่องให้เป็นเรื่องเพราะไม่งั้นความรักจะพังทลายลงมาได้ครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามแรงใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ